ไมเคิลแองเจโลไม่พอใจในผลงานศิลปะชิ้นนี้ เขาได้เคยกล่าวกับจอร์โจวาซารี เมื่อพวกเขาทั้งสองคนได้รับชมหลังจากทำเสร็จได้ไม่นาน ทั้งนี้ผ้าคลุมได้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ใช้แปรง และยังใช้เทคนิคที่แปลกใหม่ในสมัยนั้น คือการพิมพ์สีลงบนไม้ ปิเอโตร แซนเดอร์ เจ้าหน้าที่ดูแลคลังพิพิธภัณฑ์มหาวิหารนักบุญเปโตร ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า จอร์โจ ซาวารีเคยกล่าวกับไมเคิลแองเจโล บัวนารอสติว่า ดูสิ่งที่อูโกดาคาปีของเราทำสิ เขาทำแผงนี้ให้กับนักบุญเปโตร และเขาทำมันโดยไม่ต้องใช้แปรงเลย และไมเคิลแองเจโลก็ตอบว่า คงจะดีกว่านี้ ถ้าเขาใช้พู่กัน และทำให้มันมีสไตล์ที่ดีกว่านี้ คำวิจารณ์ของไมเคิลแองเจโลมีอิทธิพลต่อชื่อเสียงของงานนี้ ในด้านศิลปะมันได้กลายเป็นเพียงการทดลอง แต่ในเวลานั้นไมเคิลแองเจโลไม่ทราบว่าในที่สุดสิ่งที่เขาเห็นจะนับเป็นงานศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปิเอโตร ซานเดอร์ยังกล่าวอีกว่า ในทางหนึ่งไมเคิลแองเจโลต้องการกล่าวกับปรมาจารย์ด้านภาพพิมพ์ว่า ดูสิ ด้วยงานศิลปะของคุณ คุณไม่สามารถเทียบเคียงกับภาพวาดได้เลย ในช่วงปีสุดท้ายของการประชุมเชิงปฏิบัติการของนักบุญเปโตร โดยร่วมกับพิพิธภัณฑ์วาติกัน เขาได้ศึกษาการอภิปรายนี้อย่างละเอียด และสามารถเข้าใจเทคนิคของมันได้ งานนี้ได้รับมอบหมายจากสมเด็จพระสันตะปาปาเคเมนที่ เจ็ด ในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยให้อูโกดาคาปิทำขึ้นสำหรับประกอบพระแท่นบูชา ซึ่งเป็นที่เก็บพระธาตุพระคุมของนักบุญเวโรนิกา ภายในมหาวิหารนักบุญเปโตร ภาพประกอบพระแท่นบูชานี้มีเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับวิธีการสร้าง ซึ่งเป็นอีกเหตุผลที่ผู้วาดไม่ต้องการใช้พู่กัน อูโกดาคาปิต้องโน้มน้าวสมเด็จพระสันตะปาปา โดยบอกกับพระองค์ว่า เนื่องจากพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าถูกประทับบนผ้าของนักบุญเวโรนิกาอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งพระแท่นบูชาจะแสดงให้ผู้ศรัทธาเห็นถึงพระพักตร์ศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ได้วาดด้วยฝีมือมนุษย์ แต่พิมพ์ลงบนแผงพิมพ์ ภาพประดับพระแท่นบูชานี้เป็นภาพผ้าคลุมของนักบุญเวโรนิกา โดยถือเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญที่สุดที่ได้เก็บไว้ในมหาวิหาร ซึ่งจะถูกนำมาจัดแสดงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ในวันอาทิตย์ที่ ห้า ของเทศกาลมหาพรต เราคิดว่าบางทีอูโกดาคาปิอาจได้รับสิทธิพิเศษจากสมเด็จพระสันตะปาปาเคเมนที่ เจ็ด เพื่อให้สามารถออกแบบพระพักตร์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นใหม่ได้อย่างใกล้ชิด หรือคัดลอกมาจากภาพวาดดังที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบัน เป็นภาพที่ล้อมรอบด้วยกรอบเงิน และเป็นภาพที่เราเห็นในระหว่างการแสดงอันศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิหารนักบุญเปโตร ทุกวันอาทิตย์ที่ ห้า ในเทศกาลมหาพรต ผลงานชิ้นนี้ได้รับการเก็บรักษาไว้ในคลังพิพิธภัณฑ์ พร้อมกับผลงานทางศิลปะอื่นๆ และอุปกรณ์สำหรับพิธีกรรมเช่น ถ้วยกาลิก ไม้กางเขน หรือของที่ระลึกทางประวัติศาสตร์จากมหาวิหารโบราณ เช่น รูปปั้นอนุสาวรีย์ฝังพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาซิกตุสที่ สี่ ซึ่งเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาผู้มีรับสั่งให้สร้างวัดน้อยซิสทีน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ภายในมหาวิหารนักบุญเปโตร ได้ก่อตั้งขึ้นในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องในโอกาสปีศักดิ์สิทธิ์